กินเจกันครับ ผัดผักครับผม ผัดผักเจครับผม ใส่ลูกชิ้นเจเข้าไป ช่วงนี้กินคลีนคลีนครับผม รักษาสุขภาพครับผม ใส่ลูกชิ้นเจ ผัดผักครับผม โอ้ ไอขึ้นเต็มจอแล้วครับทุกคน ว้าว อีกหนึ่งเมนูครับท่านผู้ชม ทอดไส้อั่วเจครับผม น่ากินไหมทุกคน ไส้อั่วเจครับผม ช่วงนี้กินคลีนคลีนครับผม รักษาสุขภาพนะครับ กินเจ กินมังสวิรัติครับผม ทอดกันไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ขันโตกเลยครับ
ตลาดหุ้นเมื่อวานนี้สหรัฐดีเลยเพราะว่า
เสร็จเรียบร้อยครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เห็นเมื่อที่พูดว่าจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ย
ผัดผักเจครับผม
ตัวเลขเงินเฟ้อ ยุโรปเองตัวเลขเงินเฟ้อก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จีนเองก็จบดอกลดดอกโควิดใช่ไหม
นี่ลูกชิ้นเจนะทุกคน
ขณะเดียวกันพูดถึงโควิด ท่านอนุทินชาญวีรกูลเมื่อวานนี้ฝากผมมาบอกคือท่านบอกให้สัมภาษณ์แต่ผมบอกต่อ
ชิมหน่อย อร่อยไหม
กราบเลยนะ
ส่วนนี้ก็ไส้อั่วครับผม ไส้อั่วเจ
เดี๋ยวไปฉีดเลยเดี๋ยวนี้ไปฉีด
อืม
ซึ่งมาเตรียมจะไปฉีด
อืม อร่อย
เราราไปด้วยเรื่องอะไรกัน
อร่อยครับผม
ไปดูเรื่องนี้ไหมเซเนกัลฉีดช้าง
ผัดผักเจ ไส้อั่วเจครับผม ช่วงนี้กินคลีนคลีนครับผม รักษาสุขภาพ กินเจกันนะครับ